สวัสดีค่ะ
วัน
นี้
สุขหรรษาพาเพลินวันนี้ มาพบกับพี่พี่ธนพรเต็มทวีค่ะ
พี่พีรนุชเชาแก้วค่ะ
ขยับตัวขยับรู้ และกิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมที่ทำให้ฝึกพลังสมอง ให้ทำงานร่วมกับประสาทสัมผัสทั้งหมด และรวมถึงร่างกายให้มีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะ วันนี้พี่ๆทั้งสองคนนะคะ มีกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่ให้น้องๆได้ทำกิจกรรมกันค่ะ
ค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมอะไร เราไปฟังพี่ปอยพูดกันเลยค่ะ
กิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เราร้องเพลงและประกอบท่าทางค่ะ
ค่ะ กิจกรรมนี้ชื่อว่าอะไรคะ
กิจกรรมนี้ชื่อว่ากิจกรรมช็อกโกลาเต้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เพลงก่อนนะคะ ให้น้องๆนะคะ ร้องเพลงตามพี่ค่ะ ช็อกโกช็อกโกลาลา
ช็อกโกช็อกโกลาลา
ช็อกโกช็อกโกเตเต้
ช็อกโกช็อกโกเตเต้
ช็อกโกลา
ช็อกโกลา
ช็อกโกเต้
ช็อกโกเต้
ช็อกโกลาเต้
ช็อกโกลาเต้
น้องๆฟังกันทันไหมคะ ถ้าน้องๆฟังกันไม่ทัน เดี๋ยวพี่จะร้องให้ใหม่อีกครั้งค่ะ
ช็อกโกช็อกโกลาลา ช็อกโกช็อกโกเตเต้ ช็อกโกลา ช็อกโกเต้ ช็อกโกลาเต้
ค่ะ เพลงก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ท่าประกอบกันเลยค่ะ ให้น้องๆนะคะทำท่าตามพี่ค่ะ ช็อกโกช็อกโกลาลา
ช็อกโกช็อกโกลาลา
ช็อกโกช็อกโกเตเต้
ช็อกโกช็อกโกเตเต้
ช็อกโกลา
ช็อกโกลา
ช็อกโกเต้
ช็อกโกเต้
ช็อกโกลาเต้
ช็อกโกลาเต้ ลาเต้
ใช่ค่ะ ค่ะ น้องๆดูกันทันไหมคะ ถ้าน้องๆดูกันไม่ทัน เดี๋ยวพี่จะทำให้ใหม่อีกครั้งค่ะ
ช็อกโกช็อกโกลาลาช็อกโกช็อกโกเตเต้ช็อกโกลาช็อกโกเต้ช็อกโกลาเต้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองร้องเพลงและประกอบท่าไปพร้อมๆกันนะคะ ช็อกโกช็อกโกลาลา
ช็อกโกช็อกโกเตเต้ช็อกโกลาช็อกโกเต้ช็อกโกลาเต้
ค่ะ เดี๋ยวเราลองทำกันใหม่อีกครั้งค่ะ
ช็อกโกช็อกโกลาลาช็อกโกช็อกโกเตเต้ช็อกโกลาช็อกโกเต้ช็อกโกลาเต้ค่ะน้องๆรู้ไหมคะว่ากิจกรรมนี้สามารถเล่นเป็นคู่ได้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวให้น้องๆนะคะ จับคู่กันค่ะ แล้วก็หันหน้าเข้าหากันสำหรับคนที่หาคู่ได้แล้วนะคะ ให้น้องๆก็หันหน้าเข้าหากันได้เลยค่ะ
น้องๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ
ช็อก
โกช็อกโกลาลาช็อกโกช็อกโกเตเต้ช็อกโกลาช็อกโกเต้ช็อกโกลาเต้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองฝึกสมาธิโดยการให้ทำให้เร็วกว่านี้ดูนะคะ
ช็อกโกช็อกโกลาลาช็อกโกช็อกโกเตเต้ช็อกโกลาช็อกโกเต้ช็อกโกลาเต้
ค่ะเอ่อกิจกรรมนี้ก็ได้จบไปแล้วนะคะ และพี่ๆทั้งสองคนแนะนำว่าช็อกโกลาเต้นำไปทำก่อนเข้าเรียนได้ค่ะ เพราะจะทำให้มีสมาธิมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ และกิจกรรมนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าพี่มีกิจกรรมอะไร เดี๋ยวพี่ก็จะมาให้น้องๆฝึกกันอีกรอบนะคะ สุขหรรษาพาเพลินวันนี้ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย